คอลัมน์กวีทรรศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ครับ ฉบับนี้นะครับพบกับบทกวีชื่อ Cox's Bazar สันติวิถีในใจเราครับ ซึ่งประพันธ์โดยนายทิวาครับ บทกวีชิ้นนี้นะครับนายทิวาประพันธ์ขึ้นในขณะที่เดินทางไปร่วมอ่านบทกวีระดับนานาชาติครับ ที่เมือง Cox's Bazar ประเทศบังคลาเทศครับ ซึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งของประเทศบังคลาเทศที่มีชายหาด ที่ ธรรมชาตินะครับที่ยาวที่สุดในโลก คือยาวต่อเนื่องกันถึง 125 กิโลเมตรครับ และเป็นสถานที่ที่จัดงาน Peace Procession of Poetry นะครับ ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2538 ครับ โดยมีประเทศบังคลาเทศเป็นเจ้าภาพครับ เมืองนี้นะครับแม้จะมีชายหาดที่สวยงามนะครับ แต่ปัญหาต่างๆก็ยังมีมากมายทั้งในด้าน สังคมและการเมืองนะครับ ก็มีความ ปลอดภัยค่อนข้าง น้อยเหมือนกันนะครับ เป็นที่รู้กันดีครับเมือง Cox's Bazar ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีชาวโรฮิงญาอยู่ที่นั่น โรฮิงญาที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยนะครับ มีข่าวกันว่าไม่ได้อพยพมาจากรัฐยะไข่ซึ่งติดกันกับ Cox's Bazar แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการอพยพของชาวโรฮิงญาเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นชาวบังคลาเทศมากกว่าครึ่ง เพราะชาวรัฐยะไข่ซึ่งเป็นโรฮิงญาของพม่านะครับ ก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายนะครับ ก็เดินทางเข้าไปสู่ที่ Cox's Bazar แล้วก็ลงเรือที่นั่น ล่องเรือนะครับเข้าเมืองไทยอย่างผิดกฎหมายนะครับ บทกวีชิ้นนี้คุณทิวานะครับ นอกจากจะได้สะท้อนให้เห็นบรรยากาศของความรู้สึก นึกคิดของวิถีชีวิต ของที่นั่นนะครับ ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึง ภาวะของสันติวิถีในใจของมนุษย์ ว่ามันควรจะเกิดจะมีอย่างไร มีช่วงหนึ่งครับ เขาเขียนไว้ในบทกวีชิ้นนี้ว่า ข้าพเจ้านั่งมองหาดทรายที่ยาวที่สุด ข้าพเจ้านั่งมองมนุษย์ มนุษย์อยู่ไหน ข้าพเจ้านั่งฟังเสียงเสียงของใคร ข้าพเจ้าได้ยินเสียงอะไร หรือไม่ได้ยิน เสียงฟ้า เสียงลม เสียงน้ำทะเล เสียงคลื่นรวนเร เสียงแว่งวิน เสียงน้ำกระทบทรายคล้ายพังพิน เสียงไม้ เสียงนกผกบิน เหมือนสิ้นใจ ข้าพเจ้านั่งสดับเสียงบทกวี เสียงถามหาสันติวิถีอยู่ที่ไหน อยู่ในมือใคร อยู่ในมือใคร อยู่หรืออยู่ในหรืออยู่ในมือเรา ติดตามอ่านได้ครับ ในคอลัมน์กวีทรรศน์เนชั่นสุดสัปดาห์ ฉบับศุกร์นี้ครับ